สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
แคบนิดเดียวมึงจะเอาหิ้งพระไปไว้ที่ไหนกูถามแค่เนี้ย มึงก็ไปนั่งกังวลพระจะแอบดูเปล่าวะหลวงพ่ออย่าดูนะ ขอแซบกันนิดนึงนะหลวงพ่ออย่าพึ่งนะ มึงจะแซบกันมึงก็ไม่กล้าแล้วทีนี้กลัวระแวง มีพระนั่งมองอยู่เหมือนมีอะไรนั่งมองอยู่ บางคนหนักถึงขั้นเอาผ้าไปคลุมก็มีนะกูจะบอกให้ จะเอาไว้ในห้องพระมีเซ็กก็กลัวไม่เหมาะจะเอาไว้แต่งตัวก็ไม่เหมาะไม่วางได้หมดแต่มึงจะมีก็ไม่มีมันไม่เกี่ยวกับพระพุทธรูป พระพุทธรูปเขาไม่ได้ไปนั่งมองมึงพระพุทธรูปไม่ได้มีชีวิตเป็นแค่รูปปั้น เป็นแค่เครื่องระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า ในเวลาไหนมึงระลึกนึกถึง เวลานั้นก็เกิดกุศลเวลาไหนมึงไม่ได้ระลึกนึกถึงก็ไม่ต้องระลึกนึกถึงก็แค่นั้นเอง มึงจะเอากันก็ไม่ได้มีผลอะไรพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ไปนั่งเฝ้ามึงนี่ ไม่ต้องไปกังวลวางตรงไหนก็ได้ แค่เอาไปเว้นเป็นเครื่องระลึกนึกถึงเท่านั้นเองมึงไม่มีพุทธรูปยังได้เลยถ้ามึงระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาถ้ามึงมีพุทโธติดใจอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องมีพุทธรูปก็ได้ไม่จำเป็นเลย พุทโธคือพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในใจอยู่ในใจเรานี่ มึงจะไปกลัวอะไรมึงโดนหมอดูหลอกมาห้องหิ้งพระอยู่ในแล้วมึงคิดดูทุกวันนี้อยู่ไหนกันคอนโดอพาร์ตเมนต์ แคบนิดเดียวมึงจะเอาหิ้งพระไปไว้ที่ไหนกูถามแค่เนี้ย มึงก็ไปนั่งกังวลพระจะแอบดูเปล่าวะหลวงพ่ออย่าดูนะ ขอแซบกันนิดนึงนะหลวงพ่ออย่าพึ่งนะ มึงจะแซบกันมึงก็ไม่กล้าแล้วทีนี้กลัวระแวง มีพระนั่งมองอยู่เหมือนมีอะไรนั่งมองอยู่ บางคนหนักถึงขั้นเอาผ้าไปคลุมก็มีนะกูจะบอกให้ บางคนหนักถึงขั้นเชื่อหนักถึงจะเอาพระพุทธรูปหันเข้ากำแพงมึงดูจินตนาการคน จินตนาการหันพระเข้ากำแพง หันหลังให้เอาพระหันหลังให้เราแล้วเอากันได้เหมือนเดิม แต่ว่าพระไม่รับรู้แล้วคือแค่ไม่เห็นไม่หันหน้ามาถือว่ารู้จบกัน มึงลองเอากัน แล้วมึงเป็นเพื่อนสมมติมึงเป็นเพื่อนมึงให้เพื่อนเอากันแล้วมึงนั่งหันหลังมึงว่ามึงจะไม่รู้เหรอ ก็รู้ มึงจะไม่รู้ได้ยังไงแค่หันหลังเนี่ยนะมึงว่าปัญญาอ่อนไหม เอาผ้ามาบังนี่เขาไม่รู้เลยว่ามึงกำลังเอากัน ถ้ามึงบอกว่าพระในห้องมึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มึงว่าเอากันเขาจะไม่รู้เหรอสมมติถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอย่างมึงบอกอ่ะ มึงบอกว่ามึงสามารถอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มึงบูชาขอนู่นขอนี่ได้หมด แต่มึงแค่หันหลังพระเข้ากำแพงคือจบกัน ไหนอะความศักดิ์สิทธิ์ที่มึงบอกว่าศักดิ์สิทธิ์กับเมื่อกี้นี่หายไปไหนหมดแล้ว เอาผ้าม่านมากั้นมึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่รู้เลยแค่ผ้าม่านผืนเดียวเนี่ยกั้นได้เลย รับไม่รับรู้อะไรแล้วคือเอาผ้าม่านจบปิดจบคือจบกัน ไม่รับรู้อะไรอีกต่อไป มึงปรุงแต่งกันเอง โอ้ยเวลามึงขอเทพเทวาขอพระเนี่ยมึงศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินขอได้ทุกอย่างให้ได้ทุกอย่างไปจัดการอีนั่นไปดลบันดาลอีนี่ ไปแสวงหาอันนั้นขอให้สำเร็จอันนี้โอ้โหทำทุกอย่างทะลุปูโป่งหมดข้ามน้ำข้ามทะเลก็ดลบันดาลให้มึงได้แต่เวลามึงเอากันหันหน้าเข้าหากำแพงเอาผ้าม่านมาปิดอ๋อไม่เห็นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จบไป มึงว่าปัญญาอ่อนไหมอ่ะ เห็นไหมมึงทำอะไรกันนะมันขัดแย้งกับสิ่งที่มึงทำในตลอดชีวิตมันแต่คิดออกไหมคิดไม่ได้ มหัศจรรย์ไทยแลนด์เห็นไหม สุดท้ายกลับมาที่อะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนไหมมึงดูนะที่กูพูดเนี่ยมึงว่าปัญญาอ่อนไหม นี่ มึงไม่ต้องสนใจมึงอยากจะทำกิจกรรมอะไรมึงทำไปเลย ไม่เกี่ยวกับพุทธรูปเขามานั่งมองมึงหรอกมันไม่มีตัวตน เป็นแค่เพียงวัตถุเป็นธาตุตามธรรมชาติ เอากันไปเลยไม่ได้มีผลอะไรแต่ขอให้มึงเอากันต่อผัวต่อเมียมึงก็ไม่ใช่ไปเอาผัวเมียชาวบ้าน ถ้าเอาผัวเมียชาวบ้านน่ะควรจะละอาย สิ่งที่มึงควรกลัวไม่ใช่ระแวงพระพุทธรูปสิ่งที่มึงควรระแวงคือผัวกับมึงเมียกับมึงที่มึงเอากันอยู่เนี่ยเป็นผัวมึงเมียมึงหรือเปล่านั่นต่างหากคือสิ่งที่มึงควรละอาย มึงต้องละอายแก่ใจว่าผัวมึงเมียมึงรออยู่ที่บ้านไม่ใช่ไปเอากัน กับผัวเมียชาวบ้าน ไม่ใช่ไปนั่งหวาดระแวงพุทธรูปสิ่งที่ต้องระแวงคือมึงกำลังทำละอายชั่วกลัวบาปอยู่หรือเปล่ากำลังทำความเลวความชั่วอยู่หรือเปล่า กำลังเอากับผัวเมียชาวบ้านอยู่หรือเปล่านี่ต่างหากสิ่งที่มึงต้องระแวงเพราะไอ้นั่นมันคือการกระทำที่เป็นความเลวความชั่วมันจะส่งผลต่อการกระทำของตัวมึงเอง มึงเอากันต่อหน้าพุทธรูปไม่มีผลอะไรกูบอกเลยไม่มีผล มึงไม่ต้องไปฟังหมอดูกูบอกแล้วชีวิตมึงอ่ะถ้ามึงเลิกดูดวงได้ชีวิตมึงจะมีความสุขไปร้อยเท่าพันเท่า กูจะบอกให้ ถ้ามึงยังไม่เลิกดูดวงนะชีวิตมึงจะลำบากลำบนไปร้อยเท่าพันเท่าเช่นเดียวกันมึงจะเอาอะไรเลือกเอาแต่กูเลิกเชื่อเรื่องพวกนี้กูวางได้กูรู้ความจริงพระเจ้าชีวิตกูมีความสุขมากสบาย กูเหมือนยกภูเขาออกจากอก กูยกความปัญญาอ่อนจากความปัญญาดีกูยกความโง่ออกจากความฉลาดเลยกูจะบอกให้ พวกมึงเนี่ยมันมีความฉลาดกันอยู่แล้วแต่ความโง่มันนั่งทับ พวกมึงเนี่ยมันมีความปัญญาดีอยู่แล้วแต่ความปัญญาอ่อนมันนั่งทับมึงอยู่ ยกออกซะจบเลย